ถ้าเป็นรุ่นตัว หนึ่งหกห้า นะครับ ฟังนะ เห็นไหมกดแล้วพร้อมใช้งานเลย มันก็จะค่อนข้างที่จะแรง แต่ถ้าเป็นรุ่นตัว สองศูนย์แปด ล่ะ เห็นไหมฮะ มันจะค่อยๆขึ้น ข้อดีก็คือเวลาเราใช้งานกันจริงๆอ่ะนะครับ รุ่นนี้ก็คือจะทำให้เราใช้งานได้ง่ายสะดวก เพราะว่าการเริ่มต้นของการเจาะสกรูเนี่ย มันต้องค่อยๆหมุนถูกต้องใช่ไหมครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับ วันนี้พี่ดนัยจะพาพี่น้องมาอยู่กับแบรนด์ของ DCA นะครับผม ซึ่งแบรนด์วันนี้นะฮะพี่ดนัยจะพามา เปรียบเทียบนวัตกรรมของแบรนด์ DCA นะฮะ ต้องบอกก่อนว่า DCA นี่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศจีนณตอนนี้นะครับผม คุณภาพและก็ราคาต้องบอกว่าจับต้องได้แล้วก็คุ้มค่าสุดๆแล้วครับผม และสินค้าคุณภาพวันนี้นะฮะที่พี่ดนัยจะพามาเยี่ยมชมกันนะครับ ก็คือสว่านกระแทกขนาด ยี่สิบ โวลต์นะฮะ ต้องบอกว่าตัวนี้ สอง ตัวนี้พี่ดนัยจะเอามา battle แล้วก็เปรียบเทียบกันให้ดูนะฮะว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ และตัวไหนทำไมถึงน่าใช้และควรจะเลือกใช้รุ่นไหนนะครับผมเหมาะกับใครเหมาะกับช่างแบบไหนนะครับผม ซึ่งหน้าตา สอง ตัวนี้แตกต่างกันด้วยดีไซน์แล้วก็รูปทรงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะ มาเริ่มกันที่รุ่นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น เอ ดี พี แอล หนึ่งหกห้า นะครับผม ดีไซน์ก็จะมีความผอมนิดนึงนะฮะ ส่วนรุ่นนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็จะเป็นรุ่น เอ ดี พี แอล สองศูนย์แปด นะครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่ดนัยจะให้ดูดีไซน์กันก่อนนะครับ ดีไซน์จะออกมาทันสมัยทั้งสองตัวนะฮะ ถูกออกแบบมาค่อนข้างที่จะมีวัสดุเกรดพรีเมียมอยู่นะครับผม พลาสติกก็เกรดดี แล้วก็ตัวสีเขียวเนี่ยพลาสติกจะเป็นพลาสติกแบบ ด้านๆแข็งๆนะครับ ส่วนตัวสีดำนะฮะ พลาสติก พี วี ซี สีดำตัวนี้จะออกดีไซน์เป็นพลาสติกแบบนุ่มนะครับ ทั้งสองตัวเลย ทำไมต้องเป็นแบบนุ่ม เพราะว่าเป็นการกันลื่นนั่นเองครับ เวลาเราจับอย่างนี้นะฮะ มือของเรามีเหงื่อมีน้ำ มันก็จะสามารถทำให้เราทำงานแล้วก็ใช้งานได้อย่างมั่นคงฮะ แล้วก็ไม่ลื่นนั่นเองครับผม อ่ะจากการเปรียบเทียบนะฮะที่พี่นายดูนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นสองศูนย์แปดนะฮะ ตัวจับนี้ก็จะมีความหนากว่าใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนตัว หนึ่งหกห้า นี่ก็จะมีความบางเล็กแล้วก็สลิมนิดนึงนะฮะ ก็เหมาะกับมือคนไทยทั้งสองรุ่นนั่นแหละ แต่ขึ้นอยู่ว่าคนไทยรุ่นไหนเป็นแบบว่ามือเล็กมือใหญ่นั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของมอเตอร์กันบ้างครับ มอเตอร์ทั้งสองรุ่นนี้ก็ใช้มอเตอร์ brushless ทั้งสองตัวนะฮะ สองรุ่นนี้เป็นมอเตอร์ brushless ทั้งสองตัวนะครับผม ส่วนรอบนะครับ รอบทั้งสองรุ่นเนี่ยเท่ากันเลยนะครับผมก็จะใช้งานได้ตั้งแต่ สามพันสามร้อย รอบต่อนาทีจนถึง สี่พันสามร้อย รอบต่อนาทีทั้งสองตัวนะฮะ ก็จะดูจากเมม template ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าใครพี่น้องมาเลือกซื้อก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับผม โอเค อ่าปุ่มกดเป็นยังไงบ้างทั้งสองตัวนี้นะ ปุ่มกดก็สีแดงไม่ได้แตกต่างดีไซน์ออกมาเหมือนกันนะครับผมมีตัวหมุนซ้ายหมุนขวาแบบเดียวกันไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ โหมดในการใช้งานโอเคโหมดในการใช้งานมีอะไรบ้างอ่าแน่นอนครับมี low medium high แล้วก็มีอ่าเจาะสว่านหรือว่าขันสกรูนั่นเองครับผมอ่าส่วนตัวเล็กนี่แหละฮะก็จะเป็น low medium high แล้วก็มีตัวเจาะสว่านไขขันสกรูเช่นเดียวกันครับอ้าวแล้วพี่น้องถามว่าอ้าวถ้ามันเหมือนกันแล้วพี่ดนัยจะมารีวิวให้ดูทำไมครับแน่นอนนะถ้ามันเหมือนกันพี่ดนัยก็คงไม่รีวิวให้ดูนะฮะถ้ามันจะแตกต่างกันแค่ดีไซน์พี่ดนัยไม่พารีวิวให้ดูนะครับผมแต่สิ่งที่พี่ดนัยมารีวิวให้ดูตรงนี้ก็คืออ่าโหมดในการใช้งานนั่นเองครับผมซึ่งหลายๆท่านจะเคยเห็นนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะรุ่นเดิมที่เราเคยขายอยู่นะตอนนี้เราก็ทำโปรโมชั่นอยู่นะครับอ่ะมันต่างกันยังไงนะฮะทุกครั้งที่เราใช้งานนะครับผมอ่าเวลาเรากดนะอ่าพอเรากดปั๊บใช้งานมันจะมีโหมดไฟติดขึ้นอยู่ตรงนี้นะเราสามารถเลือกโหมดได้จะเป็น low medium high หรือว่าเป็นในการเจาะฝังพุกฝังสกรูนะครับผมอ่าในโหมดเจาะฝังพุกฝังสกรูนะถ้าเป็นรุ่นหนึ่งหกห้ารุ่นนี้นะครับผมอ่าถ้าเราปรับมาพี่ดนัยปรับมาอยู่โหมดนี้แล้วนะฮะอันนี้นะฮะพี่ดนัยลองกดให้ดูนะครับผม เห็นไหมฮะเวลาเราใช้งานรุ่นนี้ก็คือเวลาเรากดปั๊บมันจะพร้อมทำงานได้ทันทีแต่มันจะต่างกันนะฮะกับเจ้ารุ่นสองศูนย์แปดนี้นะครับสองศูนย์แปดนี้นะฮะมีไฟสามขีดนะตรงนี้อ่ากดหนึ่งครั้งไฟติดนะฮะโหมดพร้อมในการทำงานก็เลือกได้เหมือนกันนะฮะว่าเราจะเป็น low medium high หรือว่าเจาะสังฝังพุกฝังสกรูนะฮะสมมุติว่าพี่ดนัยจะเลือกโหมดเจาะฝังพุกฝังสกรูเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าลองกดนะฮะพี่ดนัยลองกดดู เห็นความแตกต่างไหมครับมอเตอร์แรงมากเลยนะฮะแต่ว่ามันจะค่อยๆขึ้นนะฟังนะ อ่านี่นี่แหละฮะคือข้อแตกต่างถ้าเป็นรุ่นตัวหนึ่งหกห้านะครับฟังนะ เห็นไหมกดแล้วพร้อมใช้งานเลยมันก็จะค่อนข้างที่จะแรงแต่ถ้าเป็นรุ่นตัวสองศูนย์แปดล่ะ เห็นไหมฮะมันจะค่อยๆขึ้นข้อดีก็คือเวลาเราใช้งานกันจริงๆอ่ะนะครับรุ่นนี้ก็คือจะทำให้เราใช้งานได้ง่ายสะดวกเพราะว่าการเริ่มต้นของการเจาะสกรูเนี่ยมันต้องค่อยๆหมุนถูกต้องใช่ไหมครับค่อยทำความเร็วของรอบขึ้นไปเพื่อที่ให้สกรูมันเสถียรและไม่ดีดอ่านั่นเองนี่นะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยตัวอย่างหนึ่งหกห้าเนี่ยก็ใช้ได้นะแต่แค่เรากด ไปเลย บางครั้งถ้าใส่รูสกรูใส่ตัวหัวดอกสว่านไม่ดีเนี่ย กระจุยกระจาย เพราะว่ามันแรงค่อนข้างที่จะแรงต้องแม่นยำมากๆนะฮะถ้าใช้รุ่นนี้ นี่ก็คือข้อแตกต่างทั้งสองรุ่นนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่น หนึ่งหกห้า หรือว่ารุ่น สองศูนย์แปด น่าใช้ทั้งสองรุ่นนะแล้วสองตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับแน่นอนนะฮะถ้าซื้อเซตนี้ไปนะครับผมต้องบอกว่าแต่ละตัวก็จะมีตัวเครื่องให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ให้แล้วก็มีตัวชาร์จแบตเตอรี่ให้นั่นเองครับผมอ่ามาดูราคากันบ้างครับผมราคาเนี่ยต้องบอกว่าของ DCA เราบอกอยู่แล้วนะฮะว่าราคามันย่อมเยามากๆนะครับ DCA เจ้าหนึ่งหกห้านี้นะฮะเราทำโปรโมชั่นอยู่นะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทเองอ่าต้องบอกว่าป้ายแดงด้วยต้องบอกว่าถูกนะครับจากปกตินะของเขาจะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบหก บาทนะครับผมอ่าส่วนเจ้าสองศูนย์แปดนี้นะครับราคาตัวนี้ไม่ได้ป้ายแดงนะราคาปกติแต่ราคาก็ถูกนะอยู่แค่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเองพี่น้องก็เลือกเอานะฮะว่ารุ่นไหนมันน่าใช้แต่ถ้าเปรียบเทียบความหนักนะตัวนี้เบากว่านะตัวหนึ่งหกห้าเบากว่าส่วนตัวสองศูนย์แปดตัวนี้จะหนักกว่านิดนึงแล้วก็ทู่ๆนิดนึงอ่า แต่จริงๆแล้วพี่ดนัยอยากให้พี่น้องที่จะเลือกซื้อนะไปจับไปลองไปสัมผัสดูก่อนนะฮะว่า DCA แบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศจีนมันใช้ทนใช้ดีและก็ราคาย่อมเยาขนาดนี้มันมีอยู่จริงนะฮะและเป็นแบรนด์ที่ขายดีมากๆนะฮะใน HARDWAREHOUSE ณตอนนี้ด้วยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับไขควงกระแทกเจ้าหนึ่งหกห้าและก็เจ้าสองศูนย์แปดนะฮะที่พี่ดนัยพามาแนะนำกันในวันนี้นะฮะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่น้องได้ตัดสินใจเลือกซื้อกันว่าเฮ้ยควรจะใช้รุ่นไหนดีนะฮะคือใช้ได้ทั้งสองตัวแหละแต่ว่าเหมาะเหมาะกับการใช้งานแบบไหนช่างแบบไหนที่จะควรเลือกใช้เท่านั้นเองนะครับผมส่วนราคาก็ย่อมเยาอยู่แล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายๆนั่นเองนะครับหรือท่านไหนนะครับไม่สะดวกนะฮะไม่สะดวกเข้ามาที่หน้าร้านนะครับอยากสั่งออนไลน์ก็เดี๋ยวพี่ดนัยทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับสามารถกดเข้าไปแล้วก็สั่งออนไลน์ได้เลยเรามีบริการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยครับผมและก่อนจะจากกันไปนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ